สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสวยๆนะคะ พร้อมใช้ค่ะ Toyota วีโก้ นะคะ คันนี้เป็นตัวสูงปี 07 เครื่อง 2.5 ตัว G ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ รถสวยเครื่องดีมาพร้อมกับเครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียงดังกระหึ่มกึมก้องนะคะ รั่นๆค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะ รถมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ถูกใจสายบันเทิงค่ะแบบนี้ ราคา 198,000 บาทค่ะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะ หัวเกียร์แต่งเบาะหนังค่ะ สนใจดูรถได้ในอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ มีข้อมูลเบื้องต้นนะคะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจเน้นติดต่อกันโดยตรง และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อจะได้ทดลองขับนะคะ พร้อมกับตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ